สวัสดีครับ หลังจากปาดเก็บผิว เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่คือผิวสกอตไบรท์ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับมีทั้งหมด3เล่ม ครับ มาดูทีละเล่มครับ ทุกเล่มปาดเก็บผิวเหมือนกัน เป็นงานร้อนตีขึ้นรูปจากเพลา32 มิล Suj2 Japan ปาด taper ท้ายด้ามเก็บรายละเอียดมุมใน ครับ ใบยาว10 นิ้วโดยประมาณ บางเล่มอาจจะเกินนิดนะฮะ เหมาะสำหรับ สับฟลอยหั่นเฉือนได้สบายครับ เก็บผิวสกอตไบรท์ ทาด้วยน้ำมัน มะพร้าวปลอดภัยครับ นี่เลย ท่านใดสนใจเล่มไหนก็ ติดได้เลยครับผมราคาเล่มละ 4,500 บาท มีทั้งหมด3เล่มครับ หมดชุดนี้แล้วก็จะเป็น Integral Full Tank ที่ทำงานแบบนี้ <coughs> เพราะชื่นชอบในเรื่องของผิวไฟ จริงๆจะปาด ให้ทะลุ ขาวทั้งใบเลยก็ได้ก็ไม่ยากแต่นี้เราต้องการเก็บเนื้อเหล็กเอาไว้ ต้องการให้มีดมีน้ำหนักเวลาเรา สับหรือฟันเนี่ย คือต้องการให้มีน้ำหนักคือออกแรงที่ข้อมือสะบัดข้อมือแล้วก็ให้น้ำหนักมีดทำงาน เวลาเราแล่หั่นเฉือน เวลาเราเขาเรียกว่าเลาะ เอาเนื้อก็คือใช้ส่วนปลายเลาะพวกปลา นะฮะชำแหละนี้ได้เลย ผมบอกว่าแบบน้ำหนักใช้ได้เลยครับ เล่มนี้อาจจะยาวกว่าเพื่อน มีหนึ่งเล่มครับ นี่ ลายไม้นี่จัดมาก ดูครับลาย จัดทุกเล่ม มีทั้งหมด3เล่มครับ พี่ๆจะได้สนใจเล่มไหนก็ปิดได้เลยราคาเล่มละ 4,500 บาทพร้อมซองครับ เก็บผิว เรียบร้อย นี่ก็ รับผมใช้งานเลย ครับสบายครับ มีดทุกเล่มของผมที่ซื้อไป ส่งกลับมาทำคมใหม่ได้เก็บผิวสปา ผมดูแลตลอดอายุการใช้งานครับทุกเล่ม ที่เป็นมีดของผม ถึงแม้ว่าไม่ใช่มีดของผมส่งไม้ผมรับผมให้ผมก็ยินดีครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายครับรับผมให้ฟรีก็ ส่วนค่าจัดส่งก็ตามระยะทางครับ ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ MKK Knife ขอขอบคุณครับ